นี่คือเคล็ดลับสำหรับผมนะ
นี่ดัน ทำไมฮะ
มึงลองคิดนะ มึงจะเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยถนนเส้นหลักเนี่ย เขาไปกันหมดรถติด มึงไปอีกทางนึงเลยดีกว่าแล้วมึงไปลุ้นเลยว่าโผล่เชียงใหม่หรือมึงจะไปโผล่ที่ไหน
ทางลัด
แต่
มันกว่าไหม
อาจจะถึงไวกว่าด้วย
อาจจะถึงไวกว่าหรืออาจจะไม่ถึงหลงไปเลย
หรือ
แล้วตอนนี้เป็นไงลงไหม
ก็ยังหาทางออกไม่เจอ น้ำมันจะหมดละ
นี่พี่นิกกี้กับพี่ก้อยพามาเลี้ยงข้าวอีกแล้วนะครับ น้องไนล่าก็พามาเลี้ยงข้าวด้วยนะครับ
ค่ะ
ชอบมาร้านนี้ในร้านนั่งได้
ใช่ค่ะ
อ๋อคุณมากินกับน้องก้อยบ่อย
บ่อยเลยบ่อยมาก
ร้านนี้
อืม
นี่เห็นไหมล่ะคุณนิกกี้จะทิ้งน้องปอยกับพี่เมาส์ได้ยังไงล่ะยังพามากินข้าวเลยเห็นไหมใช่ไหมลูกคนเก่งสั่งอะไรไปบ้างลูก
พิซซ่าสลัดครับ
อ้าวแล้วไงเมื่อกี้เห็นเปิดปั๊มมาแฮมนะลูกนะ มันมากินร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันจะกินปั๊มมาแฮมเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ดูดิโอ้โห
พวกเมนูข้าวพวกอันนั้นอยู่ไหนครับซูชิที่เป็นพวกแบบว่าโรอะครับจะกินฟองดูไหมล่ะลองไหมเอาไหมฟองดูเนื้อไหม
น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ
ผมไม่เคยกิน
เอาเนื้อจุ่มในน้ำมันอร่อยอยู่ลองไหมล่ะลองมั่งเอาไหม
ไม่อะ
อร่อย
เหรอ
มึงจะรีบปฏิเสธ มึงก็นั่งเฉยๆสิ
น่าเนี่ยมันจะกินให้หมดเลยไง
เอาไหมล่ะฟองดูเนื้อไหม
ไหม
เอา
นี่
ลองไหม
และอาทิตย์
แต่ไม่ต้องแบบว่ารู้เยอะสั่งเนื้อนอกอะไรเงี้ยนะปอย
มีโร ไม่
<laughs>
มีโรด้วยนะคะ
มีนี่ไหมครับวากิวบีฟ
สั่งมาแล้วสั่งให้แล้ว
โอเค
พี่ป้อง
แล้วล่ากินอะไรอะลูกล่านะลูก
กินทุกอย่างคนเนี้ย เฮ้ยไงล่ะ
มาแล
อัน้นี้ก็อร่อยค่ะ
วโอ้โหน่ากินมากเลย
หรือว่าเดี๋ยวเรา
นี
ว่าถ่ายนี่คือ
่ไอ้นี่อะไรอ่ะ
หรือว่าเราต้อง
มันเป็นเนื้อ
นัดคุยกัน
ดิบอร่อยมาก
จริงจังแล้วบอยมาด้วย
อ๋อเนื้อดิบเลยเหรอกินอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับแต่เดี๋ยวมันจะบีบมะนาว
แล้วพาคุณไปดูบอลปีศาจ ดีไหม
โอ้ยดูสิ
ไนล่าหยุดนะลูก
คุณอุ้ยล่าไม่ไหวแล้วล่าไม่ไหวแล้ว
ไม่ผมไม่ได้ไล่ออก ทีวีมันเยอะกว่าเพราะรายการมันตั้งชั่วโมงหนึ่ง
ชิมเนื้อน้องก่อน เนื้ออร่อยนะ
เขาได้อาคิด
คนเก่งกินได้เหรอเนื้อดิบอ่ะ
ลองดิ
หนึ่งใช่ไหม
จิ้มดีได้ปะ
ทำปกทำทุกอย่างเลยปะ
มันอร่อยมาก
เหรอ
เหนื่อยกว่าอีกนะ
โอ้น้องก้อยขอบคุณครับ
มาแล้ว
มาแล้วของคนเก่งเนี่ย
แต่ผมว่าอยากมีทรัพย์ไง
โหล่าไม่ไหวแล้วเหรอลูก หนูอยากกินด้วยเหรอลูก
อยากมีทรัพย์มี
ครับ
โอเคโอเคได้คุณตั้งมาเดี๋ยวผมโทรหาคุณ
อร่อยไหม อืม
ครับ
อร่อยนะ
อร่อยอ่ะ
นะเนื้ออร่อยจริงนะ
เปรี้ยวๆอ่ะอร่อย
นะหมู
อร่อยมากเลย โอ้นิกกี้อันนี้อร่อยมากนะ
อร่อยไหม
เนื้อดิบ
อร่อยมากกินกับน้องก้อยทุกครั้งนั่นแหละอะไรจ๊ะ แล้วตอนนั้นมันคิดว่ากูทิ้งมึงจริงไหม
เห็นภาพตกใจนิดหน่อย
ตกใจนิดหน่อย
นิดหน่อยแต่ว่ารู้อยู่แล้ว
ตกใจเลย
รู้อยู่แล้วว่าทิ้งแน่
ตกใจเลย
<laughs> นิดนึง
เปลี่ยนทาง
ให้คนด่าหน่อยนะ
ได้
คนชมเยอะละ
แล้วคนด่ากูมึงสนุกไหม
ไม่อะ
สงสารกูเหรอ
ไม่สงสารแต่ว่ารู้สึกว่ารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นคนเล่นๆน่ะ
อืมใช่
คือผมรู้อยู่แล้วว่าพอเขาไปออกรายการหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนขี้เล่นน่ะพูดเล่นพูดที่เล่นที่จริงอะไรเงี้ยเหมือนถ้าคนที่แบบรู้จักเขาอยู่แล้วอะ
พูดไปเลย
แต่ว่าเพื่อนแม่สปอยก็ตกใจนะ
อืมตกใจ
ใช่โทรมาถามอะ
ส่งมาถามกันใหญ่เลย
เหรอแล้วตอนกูให้เงินแม่ล้านนึงมีใครแบบไม่ใครคิดว่าจริงปะ
ฮะ
ไม่เคยคิดว่าไม่จริง
กูไม่เห็นได้ลงหนังสือพิมพ์เลย
ใช่ไหมล่ะแต่พออย่างนี้ลงหน้า
ให้ตังแม่ล้านนึงไม่เห็นได้ลงไม่เห็นได้แชร์ข่าวเลย
แต่พอบอกว่าเนรคุณแม่ไม่ไอ้นี่น้องละ
ใช่
ลงเลยหน้าหนึ่ง
ใช่
Facebook เลย
ใช่ เวลาทำบุญกับน้องก้อยไม่เห็นคนเอาไปลงเลยใช่
มันไม่ตื่นเต้นนะมันไม่เร้าใจ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ เห็นไหมล่ะเวลาทำบุญอ่ะไม่ลงข่าวอ่ะแต่บอกว่าเนรคุณแม่ลงข่าว
มันไม่เร้าใจมันไม่เล้าฉาน แต่เมนูนี้อร่อยจริงๆอร่อยมากเลย
อร่อย อร่อยเอาอย่างนั้น
เนาะอ่ะกินทำไปกิน
แล้วล่าจะกินอะไรได้อะลูก
ป้อนข้าวไม่กิน
มาดูหมาเสียนิสัย
โอ้ย
ตะกอนข้าวตะกอนต้องโยนนะ
โห แล้วมาร้านนี้ล่ากินอะไรได้อะ
โอ้ตอนนี้กูสั่งโฮไปให้เขาจานนึง
หนักปะหนักไหม
ใช่ปะเนี่ย
หนึ่งทางคนกระเตะมา
ก็เป็นกระบะ
กินเอ็นกะวะ เหรอ
อืม
แล้ววันนี้จะได้กินไหมลูกปูอัดไหมลูกเอาไหม อ๋อคือถ้าแม่มาจะอดกินละไม่ได้ละ
ไข่หวานไปนิดหน่อยแล้วค่ะเพราะว่ากินข้าวไปแล้ว
เอาปะ ไปผมโตกูก็สอนเขาตลอดแหละว่าแบบว่านี่เขาว่าโชคดีกว่าหมาที่อื่นเยอะแยะแล้วนะ
ว่า
อืม
เพื่อนบางตัวไม่มีข้าวไม่มีบ้านอยู่นะ
ใช่อันนี้เขาโชคดีมากแล้วนะเนี่ย
อันนี้แต่ว่านี่ไปทำข่าวสิ ก้อยเนี่ยเอาเงินเนี่ยทำบุญแทนไนล่านะชื่อไนล่าน้องน้อยนะทำบุญที่เป็นกี่บาทนะน้องก้อย
สวรรค์นะคะหลักพันหลักพัน5-6
กี่บาทนะ
พัน
ค่าควันโอนไปให้เพื่อนจรจัดอ่ะ
แต่ไม่มีข่าว
ไม่มีข่าว
แต่ถ้าคุณเนรคุณแม่
มีข่าว
ว้ายที่รักขอโทษค่ะ
ทิ้งน้อง
เอาไหม
เอามาทิ้งน้องในแต่คุณแม่มีข่าว
ถ้าตกพื้นหรือว่าตกโต๊ะเอามาให้ฝั่งนี้ได้ครับ
อุ้ย
กินได้
กูสงสารผมไหมเวลาคนด่าผม
ก็ขำเธอเพราะเธอทำตัวเองค่ะ
ทำตัวเองด้วยนี่ซ้ำนะ
ใช่ก็จะทำตัวเองเขาตั้งใจอยู่แล้วอะเธอเป็นความตั้งใจเพราะเธอเบื่อไงพูดเล่นน่ะคือเขาเป็นอย่างเงี้ย
นี่ซ้ำนะ
อืม
แล้วเขาก็ขี้เบื่อเบื่อง่ายก็ต้องฉีกฉีก
อืม ฉีก
ฉีกไม่ชอบอะไรที่
มาแนวเดิมๆเบื่อ
เส้นที่ทุกคนเดินไปทางนี้นางจะไม่ไป
อืม
ไม่
นางจะต้องฮึบฮะละฮึบนิดนึง
อันนี้คือเคล็ดลับสำหรับผมนะ
นี่ดันอะ ทำไมฮะ
มึงลองคิดนะ มึงจะเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยถนนเส้นหลักเนี่ย เขาไปกันหมดรถติด มึงไปอีกทางนึงเลยว่ะแล้วมึงไปลุ้นเลยว่าโผล่เชียงใหม่หรือมึงจะไปโผล่ที่ไหน
ทางลัด
แต่
มันกว่าไหม
อาจจะถึงไวกว่าด้วย
อาจจะถึงไวกว่าหรืออาจจะไม่ถึงหลงไปเลย
หรือ
แล้วตอนนี้เป็นไงหลงไหม
ก็ยังหาทางออกไม่เจอ น้ำมันจะหมดละ
โอ้ล่าจะได้กินแล้วล่าจะได้กินแล้ว ปูอัดอลาสก้าไปลูก โอ้โอ้จ้ะ
ทำไมไหลค่ะทำไมไหลค่ะ
อื
ทำไมไหลค่ะ
สวยขอมือหน่อยครับ
ม
ขอมือเป็นเด็กเก
คนสวย
ทำไมไหลค่ะ
่ง เด็กเก่ง
โอ้ดูดิ
ทำไมไหลค่ะดูฉลามไหมดูฉลามไหม
เด็กเก่งเด็กเก่ง
ฉลามเหรอ
ฉลามฉลามห้ามขึ้นโต๊ะนะห้ามขึ้นโต๊ะนะ
ฉลามดูฉลาม
ฉลามฉลาม
โอเค
<laughs>
พ่อรักพ่อกอดอะดิ
ไม่สนแล้ว
เพราะพ่อรักหนูไงพ่อไม่ให้ไปอ่ะพ่อรักอะดิ
เฮ้ย ไม่สนแล้วไม่สนแล้ว
พ่อไม่ให้ไปพ่อรัก
ไม่ขู่ใช่ไหมไม่ขู่
ไม่สนแล้วไม่สนแล้ว
พ่อรักหนูไงนะอย่าไปเลยพ่อรักหนู
โหตาแบบ
ไม่โฟกัสพ่อแล้วไม่เอาพ่อแล้ว
พ่อรักหนู
คือถ้าให้เลือกพ่อ
ดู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 
กับเลือกเนื้อชิ้นนี้ก็เลือกเนื้อนะโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
ไม่สู้ไง
อ๋
เล่าอะไรให้ฟังในด้าน
อ
ค่ะ
มีวันนึงนะอยู่บ้านใช่ไหม
ไม่เอาค่ะ
แล้วผมกับน้องก้อยอ่ะพ่อไปซื้อไอ้ขนมปังมา2 ชิ้นเลยนะ แล้วเก็บไว้ในถุงถุงก็ปิดไว้อย่างดีนะ ระวังไว้บนโซฟา พอกลับมาถึงบ้านอ่ะมึงเชื่อไหม ถุงขาดกระจายหมดเลยแล้ว ขนมปังจาก2 ชิ้นเหลือชิ้นเดียวแล้วอยู่คาปาก
เหรอ
พี่บอยหนักมาก
อยู่คาปาก
ที่นิกกี้ถ่ายไอ story ลงใช่ปะ
ใช่ใช่แต่ว่าหนักกว่านั้นเยอะเลยพี่บอย
ขาดกระจุยเลยเหรอ
เหตุผลที่อยากทิ้งมันอ่ะต้องมาเลี้ยงข้าวมันแบบนี้เห็นไหมล่ะ
ใช่แล้วก็คาปาก
ขอบคุณครับพี่นิกกี้
นะคะซีไหมคะออกค่ะ
ได้ครับ
นี่เป็นหลักฐาน
มีไหม
เป็น
นะครับ
ครับ
สัตว์มิกกี้เมาส์ค่ะ
ว่า
เห็นได้ครับ
คุณนิกกี้เขาไม่ได้ทิ้งน้องนะครับ
ได้จ้ะ
ไม่มาแล้วก็
เห็นไหม พามาเลี้ยงข้าวแล้ว
แล้วคาขนมปังมันคาปากใช่ไหมบอย
กลับมาบ้านคือคาปากเลย
คาปากเลยคาปากเลย
คาบเลยเหรอ
แล้วขึ้นแล้ว
คือมันหมดไปแล้วชิ้นหนึ่ง
คาบแล้วเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย
สี่เหลี่ยมคืออยู่ในปากมันเลยตัวชิ้นขนมปังแบบเลยปากมันอีกอะแล้วตัวมันก็อยู่บนโซฟากับขนมปัง
แล้วมีสี่เหลี่ยมขนมปัง
มึงมันกระโดดขึ้นไปเองนะแล้วทีนี้ทุกครั้งอ่ะเวลาจะเอาของออกจากปากมันอ่ะคือต้องอุ่นขนม
ยัดนะคะ
อุ่นข้าว
อ๋อต้องอุ่นก่อน
อ๋อเยอะล่อด้วยอย่างอื่น
เย
ล่อด้วยอย่างอื่นเขาจะยอมคายของในปาก
อย่างนั้นคือมันก็จะคาบอยู่อย่างนั้นอะ
มันคายอยู่อย่างนั้นแล้ววันนั้นอ่ะก้อยก็ใช้สูตรเดิมด้วยกัน เอาขนมมา
ดอกคอรี่
ดอกขนม
อ่า
เออ
มาอุ่นและเอามาล่อมันเชื่อไหมมันทำอะไรรู้ไหม ในปากมันไม่คาย แล้วมันพยายามอ่ะ
มันอ้ากว้างกว่าเดิมและกินเข้าไปอีกคำ
เพื่อที่กิน อีกคำหนึ่ง2 ชิ้น
หุย
แล้วของเก่ามันก็ยอมคายมันเก็บไว้ในคอมันแล้วมันพยายามกินกัน
แล้วพอเราเห็นว่ามันพยายามจะน้องเขาพยายามจะขย้อนเข้าไปราพี่นิกกี้ก็เลยแบบเหมือนพยายามจะดึงออก
มันพยายามแบบกลืนเลยมึงชิ้นใหญ่ๆมันจะกลืนที่ติดคอมัน
คือจะกลืนเข้าไปเลยทั้งชิ้น หนักมาก
หนูเป็นจระเข้เหรอลูก
แล้วขนมปังชิ้นใหญ่มากที่เราเห็น
ชิ้นใหญ่กว่าตัวมันอีก
ชิ้นใหญ่เลยค่ะ
โอ้โหหนักมาก
พ่อรักอะดิ พ่อรักอะสิ
เข้ากัน
ทำไงเดี๋ยวพ่อรักอะสิ พ่อรักอะสิ
นี่ไงพี่นิกกี้พามาเลี้ยงข้าวเลยเห็นไหมคนเก่งข่าวไม่เป็นความจริงกันนะลูกนะ ใช่ไหมลูกเห็นไหม
บอยคิดว่าเป็นความจริง
อิ่มเลยลูก
ต้องมาถ่ายอะไร
คุณบอยคุณคิดว่าเป็นความจริงด้วย
อิ่มเลยลูก
ไม่
เหรอ
ปอยรู้ว่า ปอยรู้ว่านิกกี้พูดอย่างนั้นอยู่แล้วแต่นิกกี้ไม่มีทางทิ้งเมาส์กับทิ้งแม่หรอก
นะ อะ อะ
อ๋อเอาแล้วคุยแล้วโอ้ยเฮ้ย
คือแม่ ครูแม่
เมื่อกี้ได้ยินไหม
ลองเลย
ทำไม
ลองเลยลอง
หนูเห็นสปอยไงอยู่กับพ่อพ่อเป็นแบ็คทำไม
เฮ้ย โอ้ย
อ่า
อ่า
อะไรพ่อไม่พ่อไม่
อ่า แสดงว่า
แป๊บนึงพ่อไม่พ่อไม่
อ๋อไม่อยากกินอยากกินอีก
อยากกินอีกอยากกินอีกไม่อิ่ม
ไม่หรอก หรือไม่ก็หมดประโยชน์แล้วกับข้าวหมดแล้ว หมดประโยชน์ละ
เพลงกินไม่พอวันนี้ยังไม่ได้กินของอร่อย
เซ็งเซ็งใช่ใช่
อะไรอะ
ใช่
กิน
ลูก
หมดประโยชน์ละ
น้อย
ไม่ได้
หมดประโยชน์ละ
งุนงิดงุนงิด
หมดประโยชน์ละมาละ
พลอยไม่น่ามาไส้ไว้ไหนล่ะ
อย่างนี้คืออะไร
<laughs>
เพราะเมื่อก่อนไม่มีนะ
ไม่มีเลยสปอย
อยู่บ้านไม่เคยมีแหงเนาะ
ไม่มี
เนาะ
ไม่มี
เดี๋ยวนี้ร้ายมาก
แล้วเมื่อก่อนหูจะไม่อย่างอยู่อย่างนี้นะ
ใช่ไหมคะหูร่วงใช่ไหม
หูในล่ามันจะหูมันจะแบบ
อยู่บ้านตัวเล็กมาก
อีคิวดื้อไหม ดื้อไหมจ๊ะไม่ค่อยยังใช่ไหมคะ
ยัง ไม่ออก
จบคลิปไปกับหน้าไนล่านะครับไนล่าบ๊ายบาย
ยังไม่ออก บ๊ายบาย
เขาหงุดหงิดอยู่